สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับโพล่าเลยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตอากาศนะครับ วันนี้นะ วันที่จะเปลี่ยนชื่อครั้งถัดไปจาก Polar Night เนี่ยนะครับ เปลี่ยนชื่ออื่นๆอย่างเงี้ย จะอีกประมาณเดือนไปเปลี่ยนเดือนตุลาเลยแต่แต่ตอนนี้จะเป็นช่องแต่ในตอนนี้จะเป็นไม่เป็นช่องอย่างเป็นทางการนะจะเป็นช่องตามที่ YouTube มีเลยนะครับ ต่อไปนี้นะ นะครับ ตอนนี้คลิปยังสามารถรองรองรับวิดีโอได้เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับสภาพอากาศวันนี้ในประเทศไทยนะครับ อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่องศาเท่าเดิมและลม สามสิบเก้า ก็ถือว่าแรงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแรงมากนะครับ วันนี้จะมาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ไพ่ยิปซีนะครับ วันนี้จะมาดูไพ่ยิปซีกันนะครับ จากที่ไปเคยจากที่ไปเคยดูคลิปตอนปีหกหกเสียงที่เราพูดมัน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 แตกต่างกว่านั้นนะครับ เสียงมัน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 ออกโทนที่ดีกว่าในปีหกหกแต่แบบมันออกเสียงเข้ม แต่ปีนี้มันเสียงมันเบาลง เราไม่สามารถพูดเสียงดังได้ดีแล้วนะตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยพูดแรงมากนะครับ แต่ตอนนี้พูดไม่ค่อยดัง แต่พอพูดดังๆปุ๊บมันก็ไม่ค่อยดีไงเพราะเสียงมันกำลังปรับตัวอยู่นะครับ เราจะมาดูกันว่าถ้าหากมือถือที่วางตากแดด วางอยู่แล้วมันชอบหันหลังเราให้ตัวเองนะโดยที่เราไม่รู้เลยมันหันหลังกลับมาที่วางไว้หันหน้าจอ เห็นให้อยู่แต่กลับมามันหันหลัง แล้วใครเล่นเราจะมาดูกันนะ สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งหรือระหว่าง จะทำมันจะเดินเหนียวไปมันอาจจะเกิดขึ้นได้ สอง มีพลังงานบางอย่างหรือเปล่าที่ไปกลับหลังมือถือ เพราะเราไม่เคยไปเล่นมันเลย แม้จะกี่วันปีกี่หนผ่านไป ก็ไม่เคยไปเล่นมัน และมีข่าวดีที่จะเกิดขึ้นก็คือ การหยุดอีกการหยุดเรียนสี่วัน กำลังเกิดขึ้นใกล้ๆนะ และจะมีแล้ววันภายในวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาภายในสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจะมีการรื้อถอนอาคารที่อยู่บริเวณถนน นะครับ ถนนทางหลวงหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับจะรื้อถอน แต่จะไม่ได้รื้อห้างทิ้งนะครับให้ห้างยังคงเปิดบริการไปอีกนานแสนนานเลย แล้ว ก็จะเป็นพื้นที่โล่งไปก่อนแล้วจะมีการก่อสร้างเพิ่มเติมมาใหม่เช่นอาจจะเป็นพื้นที่ ที่จำเลทำรองในอนาคตอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่าบางครั้งพื้นที่อาจบางที่อาจจะ reset เพราะว่าอาจจะเพราะว่าอาจจะนะครับ นะครับ แต่ถ้าแนวโน้มอนาคตไม่มีขึ้นก็อาจจะไม่ได้มีการสร้างอะไรก็จะปล่อยพื้นพื้นที่โล่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว อีกสักเดี๋ยววันที่สามสิบสิงหาคมนะครับจะเป็นวันสุดท้ายที่จะให้เห็นแต่จะได้เห็นคำว่า Midnight Sun ในช่อง YouTube ของเรานะครับ และพอหลังจากสามสิบเอ็ดไป Midnight Sun ก็จะไม่ปรากฏในช่อง YouTube แล้วนะครับ ช่วงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับดวงอาทิตย์จะขึ้นจะตกในกรุงเทพก็คือจะขึ้นแบบแล้วก็จะตกเวลาเท่าไหร่ ก็หมายความว่ามีเวลากลางวันที่ค่อนข้างยาวนานที่สุดแบบไม่เคยเจอมาก่อนนะครับและกลางคืนก็ ถือว่านะ จริงๆนะครับสั้นเพียงแค่สี่ในภายในวันที่สามสิบภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะกลางคืนนะครับยาวเพียงสี่ ส่วนใหญ่เป็นเวลากลางวันครอบคลุมหมดนะครับครอบคลุมกว่ายี่สิบครับ ตอนนี้เวลาก็ห้าโมงสามสิบเก้าเนาะ ถ้าเมื่อคลิปใน YouTube นะครับไปถึงสามร้อย สามสิบวิดีโอนะครับ ช่องของนั้นช่องเป็น Watercolor จะหยุดให้บริการแล้ว และหลังจากนั้นช่อง ช่องบางช่องก็จะกลายเป็นที่ลง YouTube ใหม่ นะครับถ้าช่อง Watercolor สอง ครบสามร้อยสามสิบคลิปแล้วช่องนั้นจะปิดบริการและจะไม่ให้ลงอีก นะคะหรือจะลงบ้างอาจจะเป็นเศษเล็กๆเป็นคลิปอื่นๆที่มาจากวิดีโออื่นเช่นอาจจะเป็นคลิปมาจากวิดีโอที่เรียกว่า short นะครับวิดีโอที่สั้นนะครับ ในตอนสมัยสมัยที่ยังไม่ตอนสมัยก่อนอ่ะมันยาวหนึ่งนาทีนะ แต่ตอนนี้เขาปรับมาเป็นสามนาทีแล้วนะครับให้วิดีโอยาวได้เป็นแนวตั้งนะครับเป็นแนวตั้งให้ยาวสูงสุดคือสามนาที จะเป็นบันทึกเป็นวิดีโอสั้นนะ นะครับ ก็น่าจะเกิดน่าจะมีการอัปเดตใหม่ให้เป็นสามนาที ดังนั้นคลิปหนึ่งนาทีที่จะถ่ายไปนะครับดังนั้นก็จะกลายเป็นวิดีโอ short ไปหมดเลยแม้จะถ่ายคลิปสองนาทีไปคนไม่รู้มันก็จะกลายเป็นวิดีโอ short เพราะว่ามันเป็น YouTube เขาเปลี่ยนไม้ละแล้วนะครับ แล้วทำไมตรงผมมันเปียกก็ไม่รู้นะ มีไอ้น้ำเยอะไหมเนี่ยก็ไม่เยอะพอแบบเห็นจางๆโอ้ไอ้น้ำไม่ได้ออกมาเยอะนะครับ พอแบบเห็นน้ำจางๆและส่วนมือถือที่ไม่อนุญาตให้กลับหลังมันก็กลับแสนมันก็จะกลับดีจังเลยมัน แบบมันแสนแหลนกลับจ้างกลับจังในมือถือที่ไม่ไม่ที่ไม่อนุญาตให้กลับหลังเนี่ย ส่วนมือถือที่อนุญาตให้กลับหลังได้ก็อนุโลมให้กลับอนุโลมให้แล้วว่าเครื่องบางเครื่องให้กลับได้ระวังให้หันหลังได้ นะครับ ส่วนเครื่องบางเครื่องไม่รองรับ ก็จะ เวลามันก็ชอบ มันไม่รู้มันชอบแหละมันชอบหันกลับหลังเองโดยที่ไม่มี ใครได้รับอนุญาต ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบเอ็ดเนาะ ตอนนี้ก็นะครับ นะครับ ย้ำนะครับ ก่อนหนึ่งเดือนนะครับ ที่จะเอามือถือนะไปตากแดดนะครับ ให้วางมือถือเครื่องนั้นนะผ่านหน้าต่างก่อน ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ นะครับ ให้วางเวลา ห้าโมงเย็น เพราะว่าหนึ่ง เพราะว่า สิบห้า องศาก็หนึ่งชั่วโมงดังนั้น ดังนั้นเราจะต้องวางไว้ก่อนดวงอาทิตย์ตกหนึ่งชั่วโมง ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็ ก็เป็นไปได้ว่าที่มันอาจจะตรงกับ ตรงกับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็น่าจะใช่ นะครับ ดังนั้นจะต้องวางเวลาน่าจะประมาณ ห้าโมงสามสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์พอดีพอดีนะครับ แต่เครื่องเราจะได้รับแสงผ่านหน้าต่าง คือวันที่หนึ่งกันยายนเวลาหลังหกโมงเจ็ดโมงนั่นแหละนะครับ และเครื่องที่จะตัดและหลังจากนั้นเมื่อถึงวันที่ สามสิบ กันยาเวลาหกโมงแปดนาทีน่ะ ให้เอามาวางรับแดดไว้ช่วงเช้าได้เลย วางจุดไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นจุดริมๆนะครับ ขอบนะครับ ให้มันโดนแดดเยอะที่สุดนะครับ และหลังและช่วงที่มันโดนแดดวันแรกก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมนั่นเองนะครับ วันที่หนึ่งวันเดือนตุลามันค่อนข้างเช้าเร็วอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะครับ เดือนตุลาก็ค่อนข้างเช้าไวเลยนะ ค่อนข้างเช้าเร็วเลย นะครับ ระดับความเช้าค่อนข้างไวเลยนะ มันค่อนข้างมันก็ไวอยู่แหละนะครับ หกโมงก็สว่าง สว่างจริงแต่ก็ยังไม่ได้เห็นแสง แต่ก็ยังไม่ได้เห็นแดดนะคะ เพราะว่า เอาง่ายๆเลยนะคะ ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นช้ากว่า หกโมงสิบห้า ก็คือเป็นช่วงที่ อย่างที่ดวงอาทิตย์ค่อนข้างขึ้นปานกลางนะครับ แต่ถ้าขึ้นหลัง หกโมงยี่สิบ ก็คือขึ้นค่อนข้างช้านะครับ ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นเร็วกว่า หกโมงสิบห้า ก็คือขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ถ้าขึ้นเร็วมากก็คือขึ้นก่อน หกโมงนะครับ เช่นกรุงเทพเร็วสุดก็ตีห้าสี่สิบเก้าที่มันจะขึ้น หรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเป็นตีห้าสิบเก้าอย่างเงี้ย เนี่ยตัวอย่างตัวอย่างวันอาทิตย์มันจะขึ้นเวลาตีห้าสามสิบห้านาที จากนั้นดวงอาทิตย์ก็ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีหรือสิบสี่นาทีนั่นแหละที่มันจะตกดิน นะครับ นั่นหมายความว่าเดือนตุลาน่ะ แม้จะช้าตั้งแต่ตีห้าสี่สิบ แต่ ดวงอาทิตย์มันจะตกเร็วมากนะครับ มันจะตกเร็วมากๆเลยนะครับ ตกตั้งแต่ประมาณ ช่วงต้นเดือนมันจะตกประมาณสักห้าโมงครึ่ง เลยนิดๆนะครับ แต่พอปลายเดือนปุ๊บมันจะตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบ ก็ ก็เป็นไปได้ว่าถ้าหาก สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบ ถ้ามันตกนะ หกโมงจะมืดกว่านี้มากเลย แบบ แบบ ดำแบบเริ่มดำมากกว่าเดิมด้วยนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าหากเกิดขึ้นจริงนะ มันก็จะมืดดำมากเวลาหกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกาเนี่ยจะมืดเหมือนเร็วมากเลย แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงที่มันอยู่ในช่วงหน้าร้อน มันช่วงที่ อากาศมันค่อนข้าง เป็นช่วงที่ เลยเพิ่งเลยเพิ่งเลยหน้าร้อนไปมันก็ยังคงได้ แสงสว่างยังคงได้ยาวนานอยู่ แต่มันแต่มันก็เลยแต่ตอนนี้มันเริ่มสั้นลงพอสังเกตได้แล้วนะครับ เริ่มสังเกตตอนนี้ว่าตอนนี้กลางวันของเราเริ่มสั้นลง อยู่ถ้าอยู่กรุงเทพมันอาจจะไม่ได้ค่อยสังเกตได้แรงนะคะ ต้องอยู่ต่างประเทศละที่จูสูง นะคะ ต้องอยู่เขตลาติจูดสูงๆเลยนะคะ ถึงจะสามารถสังเกตผลได้อย่างชัดเจน ระวังนะครับ อีกคำว่าปี สองพันยี่สิบห้า ก็อาจจะกลายเป็นปีอื่นก็ได้ เพราะว่าถ้า YouTube มีข้อผิดพลาดหรือเน็ตข้อผิดพลาดเนี่ย มันอาจจะบั๊กได้ มันอาจจะกลายไป เช่นอาจจะเด้งเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบหก ตามเวลาไป หรือบางครั้งมันเด้งไปถึง บางครั้งมันเด้งกลับไป แบบ มันเด้งกลับไป บางครั้งเด้งไปได้ยี่สิบ ยี่สิบ ปี หรือบางครั้งเด้งไป ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ก็มีนะครับ มีข้อเกิด มีเคยเกิดขึ้นแล้วที่เน็ตมันเสียหายจนเวลาเนี่ยเด้งไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เลย หรือบางครั้งก็เด้งไปถึงปี สองพันหนึ่งร้อย ขึ้นไป โอ้โห ขนาดนี้คิดว่านะ คิดว่าปฏิทินสมัย คิดว่าการที่มี อนาคตสมัยใหม่นะก็จะเป็นสิ่งที่น่าสำคัญนะคะ เพราะว่า ถ้าเราเจออนาคตที่สดใสเนี่ยและดีนะ อนาคตเราก็จะให้ความเปล่งประกายโอมแสงยามเช้า ตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่แล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะดูวันนี้ไม่สามารถดู YouTube ได้นะคะ เพราะว่า YouTube ก็หมุนนะคะ หลังพอ ถึงห้าโมงมาปุ๊บหมุนเลยนะคะ พอยังพอดูตอนสี่โมงเน็ตราบลื่นไหลลื่นดีนะครับ ดูได้นะครับ แต่ตอนห้าโมงมากลับหมุน นะครับ แล้วมามีเครื่องหนึ่งนะครับ ที่ต้องตากแดดก็คือเครื่องโนเกียสีเทานะครับ ตากแดดวันที่แล้วก็เครื่องโนเกียสีเทานะวางไปที่ห้องสี่ศูนย์สามที่ห้องที่ไปเคยถ่าย ไปถ่ายมือถือบ่อยๆอ่ะเออถ่ายบ่อยที่สุดแล้วแหละนะครับ โนเป็นเครื่องโนเกียสีเทานะ ตากแดดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะ แล้วก็ไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากันเลยทีเดียว ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าการที่ตากแดดทั้งสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยเป็นการตากแดดที่ยาวนานมาก และจะสร้างความเสียหายได้โดยรวมเลยล่ะ เพราะมันเพราะมันตากแดดปีนึงเลย โอ้โหถ้าแบบนี้แล้วคิดว่านะ แต่ยังไงนะครับ จากการดูแล้วนะครับ มันมันจะเปราะเพียงแค่ประมาณหกไม่ไม่เกินเจ็ดสิบแน่นอน แต่ยังไงก็ใกล้เคียงเจ็ดสิบแน่นอนแหละ โอกาสแตกง่ายก็สูงนะครับ นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับ แต่ยังไงนะครับ มือถือที่เครื่องหนึ่งที่วางไว้ในห้องสี่ศูนย์หนึ่งก็คือเป็นที่ต้องตากในวันนั้นก็คือนะครับ หนึ่งมกราคมหกเก้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกเก้า บอกเลยว่าตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยมือถือไม่ปิดไม่เปลี่ยนเลยนะครับ นะครับ เราจะไม่ได้ถึงวันที่สามสิบเราจะไม่ได้หมายถึงวันที่หนึ่งมกราคมที่สามนะบางครั้งก็อาจจะไปตากแดดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงวันที่หนึ่งมกราเนี่ยจะต้อง ให้มันดูเรียบร้อยแล้วก็โดดเด่นนะครับ ถ้ามือถือยังอยู่ได้ถึงปีสองถ้ามือถือเครื่องที่เราถ่ายคลิปอยู่อ่ะอยู่ได้ถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะ ก็จะดีแต่มันแต่หลายเวลาที่ผ่านมาขนาดนี้แบตเตอรี่จะมีการเสื่อมสภาพไปพอที่สังเกตได้ว่าแบตมันลดเร็ว นะครับ ใช้เล่นเกมอะไรก็หมดเร็วขึ้นนะครับ หรือใช้ดูใช้ชีวิตแบตตอนนั้นตั้งแต่บางครั้งเก้าสิบพอสองสามทุ่มมาก็เหลือสี่สิบ พอสี่ทุ่มก็เหลือต่ำกว่าสามสิบโอ้ อย่างนี้จะต้องแบตให้มันร้อยทุกครั้งเลยนะมั้งเนี่ย นะครับ ตอนนี้มันคือมันฝนจะตกเลยนะครับ เดี๋ยวจะต้องดูเรดาร์ว่าฝนมันจะตกไหมเนาะ ตอนนี้ก็นะครับอุณหภูมิก็ค่อนข้างเนาะเย็นจัดนะครับ จากตอนนั้นที่แดดแรงวันที่สองสิงหาและสามสิงหาแหละตอนนั้นแดดยังแรงแรงนะครับ แดดจ้ามากทุกคนเอาหมึกเอากระดาษแล้วก็หมึกไปตากแดดนะ หมึกซีดเร็วเร็วค่อนข้างไวเลยนะทุกคน ร้อนด้วยแล้วก็ แดดในห้องร้อนแต่แดดข้างนอกไม่ร้อนหรอกมันเย็นขอบคุณครับ